ท่านผู้ชมครับ ผมได้ทำการทำป้ายขึ้นมาเพื่อบอกวันในการเอาชีวิตรอดว่าผมได้เอาชีวิตรอดมานานกี่วันแล้ว เพราะว่าผมกลัวว่าผมจะลืมนะครับ ผมก็เลยต้องทำป้ายเอาไว้เพื่อเป็นการเตือนนะว่าเออผมเอาชีวิตรอดมานานขนาดนี้แล้วนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปถางพื้นที่สักหน่อยเพื่อให้ monster รู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่ และจากตอนที่แล้วผมก็สงสัยว่ามันมีเสียงอะไรดังอยู่ในภูเขา มันเป็นเสียง monster เต็มไปหมด ผมก็เลยลองขุดไปดู เผื่อมันอาจจะมีถ้ำหรือกรง spawn monster แถวนี้ ซึ่งเมื่อผมลองขุดไปเนี่ย ผมก็ได้เจอเข้ากับ โอ้โห ยืนรอต้อนรับผมเต็มเลยนะเนี่ยนะ และแน่นอนครับว่าผมก็ไม่อยากจะ fight กับพวกมันอยู่แล้ว เพราะว่าผมเล่นในโหมด hard ถ้าผมไปหาเรื่องพวกมันเนี่ย ผมอาจจะตายได้กันเลยทีเดียวเชียว ผมก็เลยตัดสินใจที่จะหนี แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังทำให้ผมเสียวได้ และหลังจากที่ผมออกมาจากถ้ำผมก็ได้ค้นพบว่า อ้าว นี่มันตอนกลางคืนแล้วนี่หว่า โอ้ ให้ตายเถอะ และหลังจากที่ผมเข้าไปในบ้าน ผมก็ได้เจอกับ Enderman ที่เข้ามายืนอยู่ในบ้านผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเข้ามาทำไม ซึ่งมันทำให้ผมนอนไม่ได้ โอเคนะครับผมก็ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม เอ็ม อาร์ Chocolate หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือตูนคุงกันนั่นเองนะครับผมนะสำหรับภายในคลิปนี้พวกเราก็อยู่กันใน Minecraft ในโหมด Hardcore อี พี ที่สองกันแล้ว ซึ่งผมรู้สึกปลาบปลื้มกับ อี พี แรกมากๆเลย ผมก็เลยจะมาทำ อี พี สอง ต่อ ใช่แล้วซึ่งมันเป็นอะไรที่ very good เป็นอย่างมาก โอเค Creeper Oh man ทำพื้นเป็นรูอีกเออเอาล่ะท่านผู้ชมสำหรับภายในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาตกแต่งแถวบ้านของผมเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะตกแต่งเนี่ยก็คือ ผมจะทำ pixel art รูปหัวใจนั่นเอง เอาไว้บนตรงนี้เนี่ยแหละครับ อ่า ซึ่งแน่นอนว่าถ้าผมจะทำ pixel art รูปหัวใจเนี่ย ผมต้องมีขนแกะนะอ่ะที่จริงผมก็อยากจะใช้เป็น เอ่อผมอยากจะใช้เป็นไอ้อะไรนะคอนกรีตอะแต่ว่างบประมาณของผมตอนนี้มันมันยังไม่พอนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอาจจะต้องใช้ขนแกะไปก่อนนะครับ ผมก็เลยจะต้องเอ่อตามหาทรัพยากรเนาะซึ่งมันก็ต้องแบบที่ผมจินตนาการเอาไว้มันก็ก็ค่อนข้างที่จะใช้เยอะอยู่พอสมควร โอเค โอ้โห ผมเพิ่งสังเกตเห็น โอ้โห หาทรัพยากรเพลินเกิน skeleton สองตัว โอ้ ซอมบี้หนึ่งตัว โอ้โอ้โอ้ โอ้ หัวใจผม โอ้ จะตายแล้ว หาที่หลบก่อน หาที่หลบก่อน โอ้ โอเค โอเค ผม ผมยังไม่ตาย ผมยังไม่ตายฮะทุกคน ผม ผมยังมีชีวิตอยู่ ผม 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 โอ้โอ้ โอ้ ต้องรีบเข้าบ้านแล้ว โอ้ย ยังจะยิงโดนอีกเหรอ อย่านะ อย่านะ ซอมบี้จะมาไหม อ้าว มาแล้ว เอ้ย ซอมบี้ทุบประตูบ้านได้ นี่ไม่เป็นไร ผมใช้ skill กวาดดาบได้ครับผม ผมสามารถที่จะฟันทะลุประตูได้ด้วย skill กวาดดาบ โคตรโกงบอกเลย โกงมาก เออ เมื่อไหร่มันจะตายสักทีวะเนี่ย โอเค ในที่สุดมันก็ตายสักที ฮ่า ฮ่า โอเค รู้สึกดี ผมยังไม่ตายฮะทุกคน ผมยังรอดพ้นจนมาถึงวันต่อมาได้ เอาละ หลังจากที่ผมไปหาทรัพยากรเพิ่มเติมเนี่ย ผมก็ เอ่อ มีดอกไม้นะ ผมก็เลย เอาดอกไม้มาตกแต่งบ้านสักหน่อยนะครับ อ่า แล้วผมก็ ผมยังหาไอ้ดอกป๊อปปี้ หรือดอกกุหลาบ หรือดอกไม้สีแดงไม่เจอเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงหายากได้ขนาดนี้สำหรับดอกกุหลาบ ทุกคนครับ ผมมีข่าวร้ายมาบอกครับ ผมหาดอกป๊อปปี้ หรือดอกกุหลาบ หรือดอกสีแดงไม่เจอเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แย่มากที่ผมหาดอกไม้สีแดงไม่เจอ ฮ่า นั่นก็หมายความว่าคลิปนี้เนี่ย ผมอาจจะยังทำ pixel art รูปหัวใจไม่ได้นะครับผมก็ เอาเป็นว่ามันก็มีอยู่หนึ่งวิธีนะ ก็คือ ผมเนี่ยจะต้องมีกระดูกนะ แล้วก็เอากระดูกเนี่ยเอาไปทำเป็น bone meal แล้วก็ไปคลิกที่ดอกไม้ มันก็น่าจะมีโอกาสที่ดอกป๊อปปี้เนี่ยมันจะโผล่มาอยู่นะ ผม คิดอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะทำแบบนั้นได้เนี่ย เราก็จะต้องตามหา skeleton ซึ่งแน่นอนว่าถ้าผมทำแบบนั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่ผมเนี่ยจะตายได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ ผมจะระวังตัวถึงที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ก็แล้วกัน โอ้เย่ ตอนนี้ผมเอาชีวิตรอดมาเก้าวันแล้ว งั้นได้เวลา เอ่อ คือพอดีว่าผมเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้นี้นะ อาจจะมีอะไรติด <laughs> ติดนิดหน่อยนะ ก็ เอ่อ อะไรนะ ผม ผมจะอะไรนะ อ๋อ ใช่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  ผมจะทำอุปกรณ์เหล็กครบเซต เอ้ย ชุดเหล็กครบเซต โอเคครับผมก็ผมก็เปลี่ยนเป้าหมายไปขุดเหมืองแทน ก็คือไปหาแร่แทนนั่นแหละ ก็ เออ ก็ก็แบบก็ก็ผมหาทรัพยากรไม่เจออะเออ ก็โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็คงหมดเวลาลงเพียงแค่นี้แล้วล่ะ อย่างน้อยผมก็ได้ชุดเกราะเหล็กมาใส่แบบเต็มตัวนะ อ่าโอเคครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี